ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ วันนี้วันที่ สามสิบ มกราคมนะครับ ก็ มาดูอาการของฟรอนเทียนะครับไดสตาร์ทเสียนะครับ ไหม้เจียมเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือที่สตาร์ทยากนะครับ ลูกค้าได้สตาร์ทแล้วบิดแช่ไว้นะครับ ก็คือทำให้ไดสตาร์ทนั้นไหม้นะครับ ก็มารื้อเช็คดูก็คือ หัวเผาเนี่ยขาดหมดทุกตัวเลยนะครับ ก็ได้รื้อออกมาดูแล้วเช็คหัวเผาขาด แล้วก็ไดสตาร์ทไหม้เลยนะครับ ไม่มี โอกาสที่จะซ่อมได้เลย ก็คือเละเละหมดทั้งอันเลยนะครับ ก็คือแกะออกมาครับ สายทองแดงขาดหมดเลยนะครับ ก็ได้รื้อออกมานะครับ ก็ได้ทำการซื้อมาแล้วครับ นะซื้อมาแล้วครับ ก็รื้อออกมาไหม้เหม็นไหม้เลย นะครับ นี่ก็คือ ไอตัวสตาร์ท คันไอไดสตาร์ทเป็นรุ่นไอ วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับ ซื้อมาในราคาที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ ซื้อมาพร้อมกันกับ ไอ หัวเผานะครับ หัวเผาขาดทั้งสี่ตัวเลย นะครับ นี่ก็คือหัวเผานะครับ ซื้อมา อันนี้ก็เป็นของเกรดพอใช้นะครับ ถ้าเกิดเป็นของแท้ก็ ราคาอันนึงจะตกอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ลูกค้าบอกว่าเอาแบบ พอใช้ได้เบาๆหน่อย ก็ได้จัดของอ่าราคา เกรดรองนะครับ แต่ว่าพอใช้ได้ ก็มา ให้ลูกค้าดู นะครับ ได้มาดู นะครับ ผมจะลองเช็คดูหัวเผานะครับ ว่าอันที่มันใช้ได้มันเป็นยังไงนะครับ เช็คแบบ บ้านๆเลยเครื่องมือแบบบ้านๆนะครับ ครับ อันนี้ก็คือสายดินนะครับ ใช้ คีบกับไอตัว ตัวดินหรือว่าตัวกาวนะครับไอตรงประจุกตรงนี้ที่เป็นเป็นปลายน็อตเนี่ยจะเป็นเป็นแกนตัวนี้จะใช้เอ่อเป็นไฟบวกนะครับ ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ นะครับ ผมจะจะเอาขั้วบวกนะครับ คีบตรงนี้เลยนะครับ นะอยากรู้อยากรู้ว่ามันใช้ได้ไม่ได้ก็ลองนะครับอ้าว มันจะมีควันออกนะครับ ควันจะออกครับที่มองเห็นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือวิธีการเช็คหัวเผานะครับ หัวเผาที่มันใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ ประกอบ ประกอบเสร็จแล้วก็จะมาสตาร์ทว่ามันจะสตาร์ทติดง่ายไหมหลังจากเปลี่ยนหัวเผาไป นะครับ ค่อยดูกันต่อไป ครับหลังจากประกอบไดสตาร์ทแล้วก็ หัวเผาเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับหัวเผาก็คือเปลี่ยนไปสี่ตัวนะครับ ก็คือ ในจุดนี้นะครับก็คือหัวเผาที่ว่ามันขาดขาดหมดก็คือเราเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ แต่ก่อนก็คือสตาร์ทยากสตาร์ทยากจนไดสตาร์ทไหม้นะครับก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็คือได้เปลี่ยน หัวเผากับไดสตาร์ทไปนะครับ ในจุดนี้นะครับก็คือเราจะมาสตาร์ทให้ ดูว่ามันจะสตาร์ทติดไหมก็คือ ในจุดก็คือไดสตาร์ทในจุดนี้นะครับไดสตาร์ทนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เปลี่ยนเสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังว่ามันจะสตาร์ทติดไหมนะครับก็คือ ฟรอนเทียเครื่อง วาย ดี สองห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ท เครื่องให้ ชมว่ามันสตาร์ทติดง่ายไหม ครับ ครับเดี๋ยว ต้องเช็คดูว่าเกียร์มันว่างไหมนะครับ ครับ สตาร์ทติดง่ายดีนะครับ หลังจากเปลี่ยนหัวเผาแล้วก็ไดสตาร์ทนะครับ จากเคสนี้ก็คือหัวเผานะครับ อย่าประหยัดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดประหยัดแล้วเราจะได้เสียเงินเพิ่ม ก็คือระบบไดสตาร์ทนะครับมันจะไหม้ หรือว่าชำรุดมากกว่านี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจขอบคุณมากครับผม